ฮัลโหลทุกคน welcome back to tiateera Channel
Audio Jungle.
วันนี้เราจะมาสอนทุกคนในการทำวีซ่าท่องเที่ยวในสแกนดิเนเวีย ซึ่งครั้งนี้เราจะขอไปประเทศสวีเดน เพราะว่าเรากะว่าวันแรกเราจะลงที่สต็อกโฮล์ม แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเที่ยวในแถบสแกนดิเนเวีย วันนี้เราจะมาสอนว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง การเขียนแผนเที่ยว ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการขอวีซ่า แล้วก็ใน statement ควรเป็นยังไง สำหรับเราก็คือเป็นคนทำงานแบบประจำ ถ้าเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นนักเรียนอยู่อาจจะใช้เอกสารอื่นในการยื่น ซึ่งการขอวีซ่าเนี่ยมันมีวิธีตามดังนี้ ตอนแรกเราเข้ามาดูกันที่สมัครวีซ่าเชงเก้นสวีเดน ตรง วี เอฟ เอส เขาจะมีข้อมูลประเภทวีซ่าให้เราดูว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ตรงนี้เขาจะให้เลือกว่าประเภทของวีซ่าที่เราขอเป็นอะไร ซึ่งเราเลือกเป็นท่องเที่ยว แล้วเราก็ดูว่าคำอธิบายของคำท่องเที่ยวเป็นยังไง แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสมัครวีซ่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นตามนี้ แล้วก็เป็นค่าบริการของ วี เอฟ เอส Section ถัดไปเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องใช้ยื่น เขาจะบอกว่าการที่จะขอวีซ่าท่องเที่ยวเราจะต้องทำประกันการเดินทางต่างประเทศด้วย แล้วนี่ก็คือบริษัทประกันที่เราสามารถซื้อได้ ถ้านอกเหนือจากบริษัทพวกอยู่ใน list นี้จะไม่ได้ ก็ต้องซื้อตาม list ซึ่งแต่ว่า list มันก็มีเยอะแหละ อันนี้ก็คือเอกสารที่เราจะต้องปริ้นออกมาเป็นเหมือนใบปะหน้าว่าแบบมีอะไรบ้างที่เราต้องใช้ในการยื่นรอบนี้ เรามาเริ่มกันที่กรอบแรกกันก่อนดีกว่าที่เป็น required document Schengen Visa Application Form เป็น paper ที่เราจะต้องกรอกข้อมูลตามที่เขาให้มา แล้วก็ใช้พาสปอร์ตตัวจริง photocopy ที่เป็นหน้าเรา แล้วก็ application fee payment receipt ก็คือใบเสร็จที่เราจ่ายค่าสมัคร แล้วก็ copy ของ Travel Medical Insurance ที่เราโชว์ list อันนั้น Condition ของการซื้อประกันการเดินทางคือมันจะต้อง cover ช่วงเวลาการเดินทางและการอยู่ของที่นั่น รวมถึงช่วง transit ด้วย ประกันนี้จะต้องรวมถึงการกลับไปรักษาในประเทศบ้านเกิดของเราด้วย และ minimum coverage ของ insurance นี้จะต้องครอบคลุมถึง สามหมื่น ยูโร เอกสารในช่องที่สองที่เป็น general requirement อันที่หนึ่งคือ proof of identity เราใช้ copy ไปทั้งสองเลยอะเผื่อก็คือบัตรประชาชนแล้วก็ passport แล้วก็อันที่สองเป็น proof of occupation ถ้า employ หรือมีงานประจำใช้ใบรับรองการทำงานที่แสดงถึงวันเดินทางจำนวนกี่วันที่เราจะใช้ในการเดินทาง แล้วก็ position ในที่ทำงานของเรา สุดท้ายก็คือเงินเดือน อันข้างล่างที่เป็น minor สำหรับอายุที่ต่ำกว่า สิบแปด จะต้องโชว์ใบเกิด หลักฐานของที่คนเป็นผู้ปกครองอาจจะเป็นใบจดทะเบียนสมรส divorce หรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านก็ได้ แล้วก็ข้างล่างก็คือถ้าเป็น guardian ไม่ได้ไปกับเราด้วย ก็ต้องเขียน letter ที่เป็น consent ออกมา ส่วนสุดท้ายที่เป็น additional document for visit เราจะต้องมีใบการจองห้องพัก แล้วก็ plan เที่ยว ห้องพักแล้วก็ plan เที่ยวต้องรวมทั้งหมด รวมถึงประเทศที่เราจะไปด้วย แล้วก็ตั๋วเครื่องบินในการจองขาไปและขากลับ ด้านการเงินเราจะต้องโชว์ bank statement สาม เดือนย้อนหลัง เงินที่อยู่ใน bank account จะต้องรวมค่ากินอยู่ ค่าใช้จ่ายที่เราจะใช้ตลอดทั้งทริปด้วย อันสุดท้ายเป็น proof เหมือนพวกสินทรัพย์ที่เรามี แล้วก็ใบจดทะเบียนสมรส ใบเกิดของลูก พวกนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าเราจะเอามาแนบด้วยหรือไม่แนบก็ได้ Section ต่อไปเป็นข้อกำหนดของรูปถ่าย เขาต้องการ สอง นิ้ว แล้วก็เห็นใบหน้าเต็มๆ พยายามแบบมัดผมไปถ่ายรูปจะดีกว่า แล้วก็ใช้background ขาว อันนี้เป็นแบบคำขอวีซ่า เราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษเพื่อจะได้เข้าใจ แบบฟอร์มหนังสือเชิญ ถ้าเราไปแบบท่องเที่ยวก็ไม่ต้องยื่นได้ เพราะว่าอันนี้มันสำหรับการเยี่ยมเยียน ซึ่ง application for Schengen visa อันเนี้ยเราก็ต้องเติมตามช่องให้ครบ จะเขียนหรือว่าจะพิมพ์ลงไปก็ได้ ฟอร์มอันนี้มันเยอะมาก เดี๋ยวเราขอทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งสอนวิธีการเติม อันนี้คือตัวอย่าง plan การเที่ยวของเราในการขอวีซ่า จะเห็นว่าเราเลือกแค่สวีเดนและก็เดนมาร์ก เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปออสโลหรือจะไปที่ไหนอีกไหม ซึ่งถ้าไปตรงนั้นน่ะ การวางแผนสำหรับเรา มันจะยุ่งยากขึ้นในการเขียนแผนเที่ยวเพื่อขอวีซ่า เราก็เลยเลือกแค่สองประเทศ อันนี้จะพาทุกคนมาจองโรงแรม เราจองผ่าน Booking เพราะว่าเราสามารถ add ชื่อคน เพราะว่ามันจะมีตรงฟีเจอร์หนึ่งที่เราสามารถ add ชื่อคนที่เราสมัครวีซ่าพร้อมกันได้ ทำให้ชื่อของสองคนมันอยู่ตรงที่ตัว Booking การจองโรงแรมเพื่อขอวีซ่า มันจะเลือกยังไงก็ได้ก็จริง แต่ว่าการที่เราดูก็คืออย่างแรกแค่ condition ว่ามันมี free cancel แต่จริงๆ แล้วเราก็ควรดูด้วยว่าโรงแรมนั้น แล้วถ้าเราจองแล้วเขาดู statement มาว่าเรามีเงินพอที่จะจ่ายทั้งค่าโรงแรม ทั้งค่ากินอยู่ ทั้งค่าเดินทางหรือเปล่า เราต้องเลือกโรงแรมที่มันดู make sense กับตัว financial ของเราด้วย พอเราจองโรงแรมเราใส่ detail เสร็จแล้ว มันจะมีตรงข้างล่างที่เขียนว่า full guest name ตรงเนี้ยเราสามารถใส่ชื่ออีกคนหนึ่งที่เราสมัครวีซ่าพร้อมกันได้ แล้วเราก็พิมพ์ไปอีกชื่อหนึ่ง วิธีการจองคิวทำวีซ่าผ่าน VFS คลิกตรงว่าฉันไม่มีบัญชี แล้วก็ใส่อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการ activate อีเมลนั้น แล้วก็สร้างบัญชีเสร็จแล้วมันก็เราจะต้องไป activate ในอีเมลที่เราลงไว้อีกรอบหนึ่ง เข้าไป activate account แล้วเราก็ log in อีกรอบ พอ log in เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มการจองใหม่ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ของวีซ่าที่เราจะขอ ซึ่งเป็น tourist แล้วเขาก็จะโชว์มาว่าคิวที่ว่างที่สุดเป็นวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้า list ที่เขา suggest มา มันไม่ตรงกับเรา เราก็ผ่านไปก่อน แล้วก็กรอกรายละเอียดของเราเอง พอกดรายละเอียดเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นตารางของวันที่ แล้วก็เวลาที่มันว่าง เราก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกวันไหน ช่วงเวลากี่โมง แล้วก็กดดำเนินการต่อ อันนี้ก็คือบริการเพิ่มเสริมเติม ถ้าใครอยากได้ก็กดเพิ่มได้ มันก็จะส่งรายละเอียดมาให้เรา confirm อีกรอบ หลังจากนั้นก็ยืนยัน มันก็จะขึ้นว่ามันมีการทำนัดหมายของเราแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะส่งไปที่อีเมล อันนี้คือตัวอย่างใบนัดทำขอวีซ่า อันนี้เราต้องปริ้นออกไปด้วยนะ เป็นเอกสารหนึ่งในการที่เราจะรวบรวมไปขอวีซ่า แต่เรื่องการจ่ายค่าธรรมเนียมการทำวีซ่าแล้วค่อยไปจ่ายที่นั่น วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การเขียน plan เที่ยว แล้วก็เกือบติดตมเพราะว่าตอนที่เราเขียนแผนเที่ยว แล้วก็การจองอ่ะ มันไม่สอดคล้องกันกับการที่เราจะไปเที่ยวจริงๆ เพราะว่าตอนที่เราเขียนแผนเที่ยวอ่ะ แล้วก็จองไปแบบ เออ ก็ลองจอง แล้วก็อันหาโรงแรมที่มันสามารถ cancel ได้ แล้วก็เขียน plan ประมาณนี้ ซึ่งในวันที่เราไปเที่ยวจริงอ่ะ เราก็เปลี่ยนแผน แล้วเวลาเขาถามตอนที่เราอยู่ตมเขาก็เหมือนจะมีตัวเอกสารในการที่เราส่งไปเพื่อขอวีซ่า มันจะเป็น plan เที่ยว ซึ่งมันไม่ตรงกัน เขาก็เลยถามว่าทำไม plan เที่ยวนี้กับอันนี้ไม่ตรงกัน ในหัวเราตอนนั้นก็คือ อ้าว ก็ตอนนั้นทำเพื่อขอวีซ่าเฉยๆ มันยังไม่ได้คิดแผนเที่ยวจริงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็บอกว่า อ๋อ จริงๆเราจองไว้ เราไปเที่ยว เรานั่งเครื่องบินไปเที่ยวกับแม่สองคน แต่ว่าเปลี่ยนใจที่พี่เราตอนนี้ที่กำลังเรียนอยู่ที่สวีเดนกำลังจะมาเที่ยวด้วย เราก็เลยเปลี่ยนแผน แล้วก็เขาก็เลยขอเอกสารของพี่เราว่าเรียนที่ไหน แล้วก็ plan จองตอนนี้เป็นยังไง บางคนอาจจะปริ้นมาเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราก็แนะนำในบางที หรือไม่เราก็โชว์ iPad เราก็ได้ว่าจริงๆแล้วเรามี plan เที่ยวประมาณนี้ Booking เราเป็นแบบนี้ ที่เราเปลี่ยนแผน แต่ว่าเราแนะนำว่าเอา plan เที่ยวเอกสารการจองปริ้นมาก็ได้ ในเอกสารที่เราขอวีซ่ามาเป็นอีกฉบับหนึ่งเพื่อเขาจะได้รู้ แต่ไอ้ตรงที่ plan เที่ยวเราจริงๆอ่ะอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ เพราะหลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้แล้วถ้าเราผ่านเข้าไป เพื่อไม่ให้ ตมถามนาน เพราะว่าตมตรงสวีเดนคือแอบเช็คแรงอยู่ เช็คทุกคนด้วย แล้วก็ใช้เวลามากด้วย เราแนะนำให้เผื่อเวลาเพื่อตอนที่เราจะต้องผ่านตมเพราะว่าทุกคนถามเยอะมาก ยิ่งเราเห็นคนจีนข้างหน้าเราแบบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเขามี plan แล้วก็มี paper ที่แบบ support ได้ดีมาก เราครั้งหน้าคงจะต้องเตรียมแบบนั้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็การขอวีซ่าเที่ยวเชงเก้นในประเทศยุโรป ง่ายมาก จริงๆการขอเที่ยวเชงเก้นอะเราขอที่ไหนก็ได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนมากสุด หรือว่าวันแรกเราไปลงที่ไหน ซึ่งของเราเราใช้หลักของการที่ว่าวันแรกเราลงที่ไหน แต่ว่าใน plan นี้เราก็จะอยู่ที่สต็อกโฮล์มมากที่สุดได้แหละ โดย plan คร่าวๆของเราก็คือเราจะไปเที่ยวที่สต็อกโฮล์ม ออสโล แล้วก็ลงมาที่กอเทนเบิร์ก แล้วก็ไปเยงเชอปิง แล้วก็ไปมาโม แล้วก็ลงมาโคเปนตอน New Year แล้วก็กลับขึ้นไปที่สต็อกโฮล์มอีกรอบหนึ่ง plan นี้ก็คือประมาณ สองอาทิตย์เต็มๆ ก็ลองวาง plan ได้ว่าจริงๆเราเป็นแนวนี้ หรือจะแนวนี้ก็ได้ เผื่อเผื่ออันนี้เป็น guideline ในการขอ plan เที่ยว สุดท้ายเราก็ทำ plan เที่ยวด้วย ChatGPT เหมือนเดิม ในคลิปที่เราเคยสอนตอนทำวีซ่าออสเตรเลีย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการไปเที่ยวฝั่งสแกนดิเนเวีย หรือว่าฝั่งยุโรป ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ในการขอวีซ่าผ่านเอเจนซี่ก็ลองดูตามคลิปของเราได้ เพราะว่าเราพยายามจะทำให้ละเอียดที่สุดเพื่อจะได้ save เงินในการเอาไปเที่ยวกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย